Gotta catch 'em all.
โอเคครับผม เรื่องราวนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ ผมที่มีน้าคนหนึ่งนะฮะเล่าให้ผมฟังนะครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณ10ปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นผมก็จะมาอนุบาลนะครับ โอเคฮะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในภาคใต้ คือน้าผมเนี่ยไปทำงาน เป็นช่างของโรงงานแห่งหนึ่ง นะครับ ทางภาคใต้ไปเพื่อไปทำการซ่อมนู่นนี่นั่นของโรงงานเหมือนจะเป็น เขาเรียกว่าไงอะ engineer นะครับคอยไปซ่อมนู่นนี่นั่นของโรงงาน นะครับ ก็ตกเย็นวันหนึ่งนะครับไปถึงก็เดินทางจากกรุงเทพ ไปที่ภาคใต้นะผมไม่บอกจังหวัดนะครับ ไปถึงนู่นก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณ 2:00 นนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางก็นานพอสมควรนะครับ หลังจากไปถึงเนี่ย น้าผมเนี่ย ก็ไปกับลุงคนนึงนะครับ แต่ผมขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ เขาก็ไปถึงก็มีหัวหน้างานมาก็บอกว่า เนี่ยเรามาทำ โรงงานนี้น่าจะหาที่พักหาอะไรให้แต่ว่าคืนเนี้ยต้องอยู่เฝ้าหน้าโรงงานก่อนนะเพราะว่า เจ้าของงานเนี่ย ยังไม่มาที่เป็นเจ้าของคุมงานเนี่ย ต้องรอพรุ่งนี้เช้า น้าผมเนี่ยก็เลยว่า ไม่เป็นไรนะลุงเดี๋ยวเราก็นอนตรงข้างนอกก็ได้ลุงเอาเต็นท์มาใช่ไหมล่ะลุงเขาก็เลยบอกว่า เราเอาเต็นท์มาเดี๋ยวเราก็นั่งกันอยู่ข้างนอกนี่แหละ ลุงเขาก็เลยบอกกับเหมือนว่าเป็นผู้ดูแลนะครับผู้คุมของที่โรงงานที่มาคอยมาติดต่องานให้เขาเนี่ยก็เลยบอกว่า ครับเดี๋ยวพวกผมเนี่ยนอนข้างนอกกันได้ไม่เป็นไรนะ หลังจากนั้นเขาก็เลยจัดเตรียมสถานที่นอนทุกอย่างนะครับ ก่อกองไฟ ตรงข้างนอกเลยจาก สถานที่ที่นั่งกันหน่อยนึงเพราะว่าตรงข้ามเนี่ยมันเป็นนานะครับเป็นนารกทึบก็ว่าถางตรงนั้นออก ช่วงนั้นประมาณ 3 ทุ่ม ก็มันก็มืดมากแล้วแหละฮะ พวกเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรมากมายนะครับ เอามีดมาก็ถางให้มันคอยเป็นพิธีคอยสามารถไปหาของไปวางกันได้ เขาก็เลยถางไปสักหน่อยหนึ่ง ตกไปประมาณเกือบ 4 ทุ่มเพิ่งได้ก่อไฟ ครับก็ภาวะผวังกันอยู่ประมาณ 4 ทุ่มก่อไฟขึ้นมา แล้วก็นั่งกันอยู่ตรงริม เหมือน ถัดจากนั้นไปเนี่ยมันจะเป็นถนนตัดแต่ว่าตรงที่เขาอยู่เนี่ยมันทุรกันดารมาก เป็นมีปูนแค่ครึ่งเดียวนะครับเป็นถนนมีแบบเป็นถนนเหมือนเป็นถนนคอนกรีต แต่ว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว ก็เลยว่าคุยกันว่าแถวนี้มันก็ทุรกันดารเนาะว่าอยู่ในแถวภาคใต้อะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้สนใจอะไรกัน คืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็นอนมีความสุข วันต่อมาหัวหน้างานมานะครับ พนักงานมาก็บอกว่าเนี่ยโรงงานเนี้ยมันไม่ค่อยจะมีคนมาอยู่หรอกนะเพราะว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นเพราะว่ามี เหมือนว่าเป็นลูกจ้างเนี่ย ทะเลาะกัน แล้วก็แบบว่าเหมือนทำร้ายร่างกายกันอะ โรงงานนี้ก็เลยปิดตัวลงไปเพราะว่ามันมีเหตุทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นะครับก็เลยว่ากลัวว่ามันจะไปกระทบกับ หน่วยงานที่จัดหาบริษัทให้เนี่ย จะทำให้เขาเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเล่าอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรื่องมันนานมากแล้วจำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะฮะ งั้นมาต่อจากที่ว่าบอก ที่ หัวหน้างานบอกเนี่ย ว่าโรงงานเนี่ยมันมีเรื่องนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นก็เลยต้องทำให้โรงงานเนี่ยปิดตัวลง แต่ว่าที่เขาเรียกให้ เขาเรียกน้าผมว่าน้องนะครับแล้วก็ คุณลุงที่ไปด้วยเขาก็เรียกว่าน้านะครับว่าน้องกับน้าอะไรประมาณนี้นะเขาเรียกว่าที่ให้น้องกับ น้าเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาซ่อมแซมเหมือนมาเป็นไฟระบบนู่นระบบนี่ของโรงงานให้มัน กลับมาใช้งานได้แบบปกติแต่ว่าไม่ต้อง 100% นะครับเป็นเหมือนเป็นหน่วยงานเล็กๆที่ทำให้ ไฟหรืออะไรพวกนี้กลับมาใช้งานได้ปกติ วันแรกของการทำงานนะครับก็ ทำกันไปซ่อมนู่นซ่อมนี่จนไปรื้อ ของตรงห้องห้องหนึ่ง นะครับต้องบอกก่อนว่าโรงงานเนี่ยมันเป็นโรงงานใหญ่ นะที่มีเหมือน เป็นโดมสูงๆซ้อนกันอยู่2โดม นะ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ คล้ายๆโรงเก็บเครื่องบินใหญ่ๆแต่ว่ามีโดมอีกโดมหนึ่งซ้อนอยู่ข้างในนะครับประมาณนั้น ก็ ทำความสะอาดโดมข้างนอกทำนู่นทำนี่ทำนั่นจัด โรงงานนี้เหมือนจะเป็นโรงงานถักเย็บผ้ามาก่อนนะครับเพราะว่ามีพวกเครื่อง เขาเรียกอะไร เครื่อง ทอผ้าอะไรเยอะแยะไปหมดนะเป็นเหมือนจักสานเป็นเครื่องจักรอะไรเงี้ย วางเรียงกันน่าจะเป็นโรงงานทอผ้ามาก่อนนะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นห้องสโตร์ใหญ่ๆข้างบนเพื่อคอยให้เจ้าของงานเนี่ยมองลงมาข้างล่างจะได้ดูว่าลูกน้องตัวเองเนี่ยทำงานไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เขาก็ทำงานกันปกตินะครับวันแรกของการทำงานเนี่ย มีแค่2คนที่ไปทำงานก็คือน้าผมกับคุณลุงคนหนึ่งนะครับที่ไปด้วยกัน หลังจากทำวันแรกผ่านไปเนี่ย ตกดึกวันนั้นนะครับก็ เขาก็เลิกงานก็ปกตินะครับทุ่ม 6 โมงทุ่มนึงอะไรประมาณนี้นะส่วนเวลาตอนนั้นเนี่ย เจ้าของงานก็มาบอกว่า น้ำไฟในบริษัทไม่ในบริษัทน้ำไฟในโรงงานเนี่ยถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรเนาะ เพราะว่ามาช่วยกันทำ น้าผมก็เลยบอกว่าน้าผมก็เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบผจญภัยเนาะ ก็ถ้าอะไรสบายๆเขาก็คงจะไม่ทำง่ายๆนะครับ เขาก็เลยออกไปบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเนี่ย ทำเพิงพักนอนกันข้างนอกก็ได้เพราะว่าเต็นท์อะไรเนี่ยผมก็เอามาหมดแล้ว ก็เลยบอกกับลุงใช่ๆเราก็นอนกันข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณ ตกเย็นวันนั้นนะฮะเขาก็นั่งกันอยู่ นั่งกันอยู่ข้างนอก ก็ ประมาณ 2-3 ทุ่มได้นะมีผู้หญิงคนนึงเดินมา จากทางไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเขากินเหล้ากันนะครับ จุดไฟ ให้ลุก โชนขึ้นเพื่อ ไม่ให้ยุงกัดนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับสมัยก่อนตอนนั้นมัน ไม่ค่อยที่จะนี่สักเท่าไหร่ ยุงเยอะ มืดด้วยไฟมันอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงนะครับประปาอะไรประมาณนี้เขาก็ก่อไฟให้มันลุกเพื่อกันยุงนะครับ ก็เจอผู้หญิงคนนึงเดินมาเขาก็มาถามว่า เนี่ยมาทำอะไรกันเนี่ยตอนกลางค่ำกลางคืนตรงหน้าโรงงานเนี่ยไม่รู้หรอว่าประวัติโรงงานนี่เป็นยังไง น้าผมก็เลยพูดว่าโอ้ไม่หรอกครับผมมาทำงานอยู่ที่นี่ มันมีเรื่องอะไรเหรอครับผู้หญิงคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยโรงงานเนี้ย แล้วเขาก็ย้อนถามมาก่อนว่า ผู้จัดการเธอไม่บอกเหรอว่าโรงงานเนี้ยมีอะไร รู้ไหมเนี่ยพวกเธอเนี่ย เป็นรุ่นที่ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นกลุ่มที่เท่าไหร่ที่คอยมาทำที่นี่แต่เขาก็ว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะผมอาจจะเป็นกลุ่มที่มัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นนะผมบอก ก็ช่างมันแล้วกัน จำไม่ค่อยได้ นะครับแต่ว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะที่เป็นกลุ่มที่มาทำ นะผู้หญิงก็เลย บอกเรื่องราวเกี่ยวกับโรงงานนี้ฟังก็คือ มี เขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือน คนงานเพื่อนบ้านเรานะครับ เพื่อนบ้านมา ทำงานโรงงานนี่แหละแต่ว่า เหมือนทะเลาะกันนะครับ แล้วก็ยิงกันตายในโรงงานเนี่ยนะครับ ศพแรกคือยิงกัน โรงงานก็ถูกปิดตัวลงไป แต่ปิดในช่วง วันแรกที่ว่าเหตุเกิดนะประมาณ 7-8 วันแรก คือเหมือนว่าทางโรงงานเนี่ยไม่อยากให้ข่าวเนี่ยกระจายออกไปทั่วเลยปิดข่าวไว้ไม่ให้คนรู้นะครับ อันนี้คือศพแรกศพที่2เนี่ยเป็นพนักงาน ที่คอยมาทำความสะอาดห้องน้ำ แกลื่น นะครับลื่นน้ำที่แกถูเนี่ยแหละ ลื่น รึดไปเลยไถนู่นยาวหัวเลยฟาดกับพื้นแกเลยตายตรงนั้น หน้าห้องน้ำนะครับ ศพที่2ผ่านไป โรงงานนี้ก็ยังเปิดตัวทำงานอยู่อย่างปกติเจ้าของโรงงานก็ยังปิดข่าวนะครับไม่ให้โรงงานเนี่ย เหมือนแบบว่า รู้ว่าคนตายเยอะอะไรประมาณนี้ ครับแล้วก็ศพที่3เนี่ยเป็นพนักงาน ของบริษัทอื่นนะครับมาเพื่อมาซ่อมไฟนะครับไฟมันมีไฟดวงนึงบนห้องสโตร์เนี่ยมันไม่ติดเขาก็เลยต้องปีนจากข้างนอกเพื่อขึ้นไปดูว่าไฟห้องสโตร์เนี่ยเป็นอะไร แต่ก็พลาดครับ บนไดที่เขาใช้เนี่ยที่พลาดเนี่ยมันลื่นนะครับแล้วเขาก็เลยตกลงมาข้างล่างคอหักนะครับคาที่เลยเป็นจุดที่ น้ากับลุงผมเนี่ยยืนคุยกับเขาอยู่ หน้าห้องสโตร์ตรงนั้นนะครับ ตอนนั้นลุงไอ้น้าผมก็ตกใจเฮ้ยอะไรคุณมาเล่าอะไรตอนนี้แล้วก็มี ศพอีกศพหนึ่งนะครับเป็นศพผู้หญิงสาวคนหนึ่ง เธอท้องนะครับ ท้องแก่และโรงงานเนี้ยคุณเห็นไหมเขาก็เลยถามนะผมคุณเห็นไหมตรงห้องสโตร์ด้านในที่คุณไปทำกันอ่ะมันจะมีรอยไฟไหม้อยู่ นะผมก็เอะใจ เออเว้ยมันจริงเนาะมันมีรอยไฟไหม้อยู่จริงๆเขาเลยบอกว่า ห้องนั้นอ่ะเคยมีเหตุการณ์ ผู้หญิงท้องที่เป็น เหมือนว่าเป็นลูกสาวของเจ้าของเนี่ย ไปทำเหมือนว่า ต้องการจะกินกาแฟ แต่ว่าเครื่องทำกาแฟเนี่ยมันช็อต มันก็เลยเกิดไฟไหม้ ตอนแรกเขาคิดว่าไฟมันก็ไม่ได้ไหม้เยอะหรอกหันไปเพื่อจะเอาน้ำมาดับแต่อีกทีหนึ่งมันก็ลามไปทั่วตู้แล้วซึ่งตู้นั้นมันเป็นตู้ที่คอยเก็บของและเป็นตู้ไม้ คอยเก็บพวก กาแฟ อาหารขนมอะไรอยู่เต็มหมด ก็คือไฟมันลามไวมากอากาศตอนนั้นก็เป็นอากาศแห้งนะครับมันก็เลยทำให้ไฟเนี่ยติดง่าย มันก็เลยลามไปหมดเลย แล้วประตูตรงนั้นนะครับเขาจะพยายามที่จะเอาออกเปิดประตูออกวิ่งออกจากห้อง store ข้างใต้ห้อง store แต่ว่าไม่สามารถวิ่งออกมาได้เพราะว่า หลังมันเป็นประตูแบบ central lock นะครับ พอเวลามีอะไรเนี่ยมันจะไม่สามารถออกได้มันจะล็อกจาก ภายในและภายนอกเลยคนข้างนอกจะไม่สามารถเปิดได้และคนข้างในเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดประตูออกได้เช่นกัน จะออกได้ทางประตูหนีไฟแต่ห้อง store นั้นไม่มีประตูหนีไฟครับ ก็เลยทำให้ผู้หญิงท้องแก่คนนั้นเนี่ย ตายท้องกลมคือถูกไฟคลอกตายในห้อง store นั่นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็เล่าให้ฟังนะครับก็ นะผมก็ สลดนะเพราะว่า เจ้าของโรงงานเนี่ยไม่ยอมบอกเรื่องราวที่แท้จริงของโรงงานแค่บอกว่าโรงงานเนี่ยเกิดการทะเลาะกันมีแบบ เหตุการณ์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในตอนแรกนะครับ ก็เพิ่งมารู้ว่าเนี่ยเหตุการณ์จริงๆคือมันเป็นแบบนี้ นะครับแล้ว นะผมก็เลยย้อนถามผู้หญิงคนนั้นว่าแล้วคุณล่ะตอนเนี้ยมันมืดแล้วนะคุณออกมาทำอะไรตอนกลางคืน นะผมก็เลยผู้หญิงคนนั้นก็เลยตอบว่า ก็ออกมาดูนี่แหละพวกคุณสองคนเนี่ยมาทำอะไรกันอย่างที่ตอนแรกที่ฉันถามคุณไปเนี่ยว่าคุณไม่กลัวเหรอประวัติโรงงานนี้มันเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่ฉันเล่าให้ฟัง เขาบอกโอ้ย ผมก็เป็นห่วงแหละคุณผู้หญิงเดินออกมาคนเดียว นะผมก็เลยถามว่าแล้วบ้านคุณล่ะอยู่ตรงไหนเขาบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าบ้านฉันเนี่ยก็อยู่ในโรงงานนี่แหละ ฉันอาศัยอยู่ข้างในโรงงานนี้ เป็น เหมือนบ้านพัก พนักงานที่อยู่ด้านใน น้าผมเนี่ยเขาก็เลย ถามว่า อ๋อทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับผมมาทำงาน2 วันแล้วทำไมผมไม่เห็น ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า นานๆทีฉันจะเข้าไปอยู่เพราะว่าบ้านข้างนอกฉันก็มี ข้างในก็เป็นพวกห้องเก็บของของฉันที่ฉันยังไม่ได้เอาของออกไปหมด เขาก็เลย ว่าอ่ะไปครับเดี๋ยวผมพาไปห้องคุณอยู่ตรงไหน ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยพา น้าผมเนี่ยเดินเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็เดินตรงไปทางห้อง store ตอนแรกที่เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ห้อง store ข้างบนห้อง store ข้างล่างเป็นห้องเก็บของ จู่ๆเนี่ยเขาก็เปิดประตูห้องสโตร์ที่เป็น ที่ตอนแรกที่ผมเล่าให้ฟังว่าไฟไหม้เนี่ยเปิดแล้วเขาก็เดินเข้าไปแล้วเขาก็หายเข้าไปในห้องสโตร์นั่นนะครับ น้าผมก็ตกใจนะฮะว่าเอ้ย บ้าทำไม อยู่ดีๆเธอเปิดประตูเข้าไปเขาก็เลยวิ่งเข้าไปเปิดประตูห้องสโตร์ แต่พอเราเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกอย่างที่ผมบอกครับ หลังจากที่ไฟไหม้ไปแล้วเนี่ย หรืออะไรก็ตามที่เกิดไฟไหม้เนี่ยประตูของโรงงานนั้นจะล็อก จากภายในและภายนอกคนด้านนอกจะไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปได้ นะผมก็เฮ้ยบ้า ตอนแรกยังเห็นผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูเข้าไปอยู่เลยแล้วทำไมเราเปิดประตูไม่ออกเขาก็พยายามดึงประตูดึงประตูลุงผมก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็ดึง น้าผมเนี่ยออกไป ข้างนอก หลังจากนั้นลุงผมก็ถามว่า ลุงที่มากับน้าผมเนี่ยก็ถามว่าเอ้ย เป็นอะไรทำไมหน้ามึงเป็นอย่างนั้น ลุงผมเนี่ย เขาก็สงสัยแล้วนะครับว่า ตอนแรกเนี่ยเขาคุยกับใคร จำ ถ้าเกิดว่ายังฟังผมจริงๆเนี่ย จะจำได้ว่าตอนแรกเนี่ยลุงผมเนี่ย เขาก็ยังอยู่กับน้าผมถูกไหม ก็อยู่ด้วยกัน กำลังคุยตอบโต้แต่ในกรณีที่ น้าผมเนี่ยเดินเข้าไปแล้วเนี่ยลุงที่มากับน้าผมเนี่ยถามว่า คุยกับใคร เดินเข้าไปทำไมในห้องนั้น ทำไมถึงเดินเข้าไปคนเดียวเองพูดกับใครอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าย้อนกลับไปตรงนั้นคือลุงผมเนี่ยก็ยืนคุยกับน้าผมอยู่ กับผู้หญิงคนนั้นแต่ ทำไมหลังจากที่ผมเดินเข้าไปในนั้นประตูเปิดไม่ออก ลุงกลับมาดึงผมออกไปและถามผมว่าคุยกับใคร หลังจากที่น้าผมเล่าในครั้งนั้นผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมลุงคนนั้น ถึง ประมาณว่าไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าเขาคุยอะไรกันทั้งๆที่ตนเองก็ยืนอยู่ด้วยกัน น้าผมก็เลยถามว่าอ้าว ลุงไม่รู้เหรอลุงอยู่ข้างผมไม่ใช่เหรอ ลุงก็เลยบอกว่าอะไรเอง เขาก็คุยกันนะครับเองกับข้าเนาะ ลุงเขาก็เลยเรียกตัวเองว่า ข้า ลุงก็เลยบอกว่าอะไรเองข้าไป นู่นสุมไฟอยู่ข้างนอกนู่นเห็นเองยืนคุยกับใครก็ไม่รู้อยู่คนเดียวหน้าโรงงาน นะผมก็ขนลุกสู้เลยครับตั้งแต่ขนตั้งแต่ขานี่ยาวขึ้นมาหมด ยันหัวเลย ก็แบบเหมือนคนกลัวสุดขีดนะก็ประมาณนั้นแหละครับเหมือนเรากลัวอะไรเงี้ย ขนเราก็จะลุกใช่ไหม นะผมเนี่ยขนเลยลุกตั้งแต่ตีนขออภัยนะตีนตั้งแต่ตีนขึ้นมายันหัวเลย เขาก็แบบเอาแล้วมึงเอ้ยเฮีย ขอวันที่สองกูก็โดนละ เขาก็จำใจนะครับ เรื่องนี้ยังไม่พูดนะครับเก็บไว้เป็น เหมือนเป็น ข้อสงสัยในตัวเองนะครับว่า ทำไมเราถึงมาเจออะไรแบบนี้นะครับ ก็ ถัดจากวันนั้นไป หลังจากคืนนั้นไปเนี่ยเขาก็ เก็บความสงสัยนั้นไว้นะครับทีนี้ผมเล่าให้ฟัง ก็ไปถึง วันที่4เอ้ยวันที่3นะครับขออภัยวันที่3นะครับของการอยู่ที่นั่นนะครับ เขาก็ ยังเก็บความสงสัยนั้นไว้ ก็เดินไปที่ห้อง store เดิมครับ <coughs> ห้อง store เดิมนะครับที่เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นเขา ห้อง store ที่เห็นผู้หญิงคนนั้นเข้าไปนะครับเขาก็ทำการเอาค้อนเนี่ยตอกประตูที่เป็นรูบิก ของ ห้องเนี่ยเข้าไปตอกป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 กเพื่อจะเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรกันแน่ หลังจากที่ทำได้แล้วเนี่ยเขาก็ถีบประตูปัง เข้าไป ก็เห็นนะครับ เป็นกองเหมือนกองเศษ ป่นๆตรงพื้นนะครับ
อัฐิ
เหมือนเป็นกองกระดูกนะครับป่นๆอยู่ตรงพื้น เขาก็ตอนแรกเขาก็คิดว่าเอ้ยคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคงเป็นแบบ มันเศษ ไม่ไหม้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ย้อนคิดไปถึงตอนที่ผู้หญิงคนนั้นเล่าให้ฟังว่า มีผู้หญิงตายท้องกลม ผู้หญิงที่ท้องเนี่ย เหมือนเป็นลูกสาวของ เจ้าของโรงงานต้องการมากินกาแฟ แต่เครื่องกาแฟเนี่ยช็อต ทำให้ไฟไหม้ตู้เก็บอาหารข้างบนทำให้ไฟไหม้และประตูเนี่ยล็อกก็เลยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยออกไม่ได้ ก็เลยตายอยู่นี้โดนไฟคลอก เขาคิดแล้วว่าเฮ้ย งั้นก็แสดงว่าผู้หญิงเมื่อคืนที่เราเจอก็ คงจะเป็นคนเดียวกันที่เขามาเล่าให้เราฟัง นะผมก็คิดแล้วว่าเฮ้ยจะอยู่ดีไหม รอดูอีกสักคืนหนึ่ง เผื่อจะ มีอะไรมากกว่านี้นะครับเขาก็รอ ทำงานไปนู่นนี่นั่นนะครับ จนถึงตอน เย็นนะครับ ก็ถาม ลุงว่าเอ้ยเนี่ย เรามานั่งรอผู้หญิงคนนั้นกันไหมตอนกลางคืนเนี่ย เห็นเขามา ก็ทุกคืนที่ทำงานกันนะครับ ก็จะเห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มาทุกคืนเลย มาเดินเข้าห้องนั้น แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เพราะว่ารู้แล้วว่าคนนั้นเป็นใคร เราก็จะไม่พยายามไม่ไปยุ่งกับเขา ตกคืนนั้นนะครับ ที่สองคนเนี่ยกำลังนอนอยู่นะ ก็มีเสียงเหมือนเป็นเสียงเคาะ เคาะพื้นครับ เป็นเสียงเคาะพื้นปูนแบบ อะไรมันจะเป็นเสียงแบบแป๊กแก๊กแก๊กมันเป็นเสียงแบบ อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นพื้นปูนเนี่ยจริงๆมันจะเป็นเสียงปุกปุกปุกมันจะแน่นๆ เสียงปูนมันจะแน่นๆนะครับ ประมาณนั้นเคาะตรงหน้าโรงงานนะปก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 หน้าผมเนี่ยเขาก็เลยลุกขึ้นมาดูนะครับ ตื่นขึ้นมา เสียงมันดังมากครับ คิดดูนะครับ เสียง เต็นท์อยู่ห่างจากโรงงาน มันก็ไม่ไกลมากนะ เดินออกไปประมาณ10-20 ก้าวก็ถึงแล้ว จากหน้าโรงงาน ลุกออกมาจากเต็นท์งงเงียเลยนะแบบโอ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะเดินออกมาดูก็เห็นเป็น ร่างเงาดำๆนะครับกำลังเคาะพื้นหน้าโรงงานอยู่ น้าผมก็ตกใจนะตื่นเลยตอนนั้น วิ่งเข้าไปในเต็นท์หยิบไฟฉายมาได้กาดไปมอง พอส่องไปไม่เจออะไรแล้วไม่เห็นอะไรเลย เป็น เงาที่เห็นตอนแรกหายไปแล้ว แต่สิ่งที่สังเกตเห็นตรงนั้นคือ มีรอย เหมือนถูกเคาะอยู่ตรงพื้น เป็นรอยเคาะแล้วก็เป็นรอยเหมือนตะเกียกตะกายอะไรบางอย่างตรงพื้น เหมือนจะมีคนพยายามสื่อให้เราเห็นว่าตรงเนี้ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ก็ได้นะครับ
จบไปเลยเดี๋ยวก็ไปตัด
หลังจากที่ว่ามีเสียงตะกุกตะกายจาก ตรงข้างหน้านะครับเขาก็ สงสัยแล้วว่ามันอาจจะมีอะไรที่จะสื่อถึง โรงงานนี้ก็ได้นะครับ
เอาละครับทุกคนก็จะคงจะงงกันนะครับว่า มันเล่าแล้วมันตัดไปทำไม เพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันจะไม่ขอเล่าต่อไปนะครับ แล้วก็เราก็ทำพันธสัญญากันแล้วว่า ผมกับ ช่องโบฮับเนี่ยจะเป็น ทีมงานเดียวกัน นะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โน่ มันคือโน่นะครับโน่จะเป็นฝ่ายถ่ายแล้วผมเดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายตัดต่อนะครับ
อาจจะงงๆนะครับเพราะเวลาตอนผมถ่ายจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
ใช่ใช่มันเป็นคนที่เงียบมาก แล้วก็ที่บ้านมันก็มีของอะไรเยอะแยะไปหมดเลย คอนเทนต์มันเยอะครับเอาง่ายๆก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเล่าเรื่องผีของไอโน่นะครับผมก็ ขอบใจ thank you ณจุดนี้ด้วยนะครับผม
ไม่คิดดูในกล้องเข้าอื่นว่า
ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ สนับสนุนเรามาตั้งนานที่หายไปเดือน2 เดือนกว่าๆนี่ไปทำอะไรครับไปเล่นเกมครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็สวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า